เพชรบ้านแพง หนึ่งมาแรงในห้าวัน
สวัสดีพี่น้อง
หนึ่งวันนะครับหนึ่งล้านห้าแสนวิว
ตามติดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
เดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเช้านุ่มโจไม่ได้ขอเงินเลยครับขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ เก้าโมงเช้าที่ YouTube ช่องสาวน้อยแพงปล่อยเพลงใหม่นะครับ
ผมละขนลุกพี่น้องเอ้ยตอนน้องไปจุดธูปอยู่อั่น
เลือกเขาสาอ้าย นะครับพี่น้องช่วงมินิเกือบแสนคนนะครับพรุ่งนี้เช้าเอาให้ติดหนึ่งมาแรงเลยนะครับ
วัดหลวงปู่หมุนไหมครับ ตอนน้องจุดธูปไหมครับ
ผลงานเพลงเลือกเขาซะอ้ายนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ลมพัดเลยครับลมพัดบักแฮงเลยไหมครับ
พร้อมเลยเนาะ
จากทั้งๆที่
ขอขอทางอยู่รถปูสุนชัยสิออกนะครับเอาแป๊บ
บริเวณวัดบ่มีลมแหมครับพอน้องจุดธูปไหมครับบ่รู้ว่าลมมาแต่ไสโอ้ศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับ ขนลุกเลยผม
อ่ะโอเคนะอาจารย์เนาะจบไปได้ที่ได้ฟังแค่ครับ
หวยคือสิรู้ซุคนแล้วนะครับเนาะ
กับผลงานเพลงนี้ครับสร้างชื่อเสียงครับ
แต่ว่าผิดเป้าพี่น้องเอ้ยรอบนี้
ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์
จับสามคน
ลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หกสองห้า
เด็กน้อยตาดำฟังลำสิบหกปีครับพี่น้อง
ก็คือบอสโจเว้าล่ะครับ คนหมุนหวยอันนี้อยู่กรุงเทพ
ฝันแบกความทุกข์หอบความสุข
น้องอุ๋งอิ๋งจับลูกบอลอยู่ศรีสะเกษ
ลากกระเป๋าจากจังหวัดศรีสะเกษไปหาน้องโจหลังเวที
ห้าสิบห้าสิบล่ะครับในการซื้อเนาะ
หอบฝันมาหลังห้านครับ
มื้ออื่นเก้าโมงครับ
เด็กตา ดำ
กดไลค์กดแชร์น้องได้ครับเด้อซิงเกิลใหม่น้องมื้ออื่นเก้าโมงครับ วันที่สิบสี่มื้ออื่น
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ ถามน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามงานเพื่อวางสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี
หกสองห้าเนี่ย
อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บคนหมอ
เล่นแบบมีสติละพี่น้องเอ้ย
เสียงใจที่ มี บอกกับความฝัน
แต่วัดหลวง หลวงปู่หมุนแม้ผมขนลุกเลยครับตอนน้องจุดธูปแม่พี่น้อง
เก็บหาเก็บมี พอเพียงได้อยู่ในวง
ทั้งๆที่บรรยากาศเงียบๆบ่มีลมพอน้องจุดธูปแล้ว ลมพัด วูบโลด ศักดิ์สิทธิ์ครับ ก็ขอให้ซิงเกิลน้องมื้ออื่น ปังๆล่ะพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์น้องล่ะครับ ให้มาแรงก่อนซิงเกิลแรกล่ะพี่น้องซิงเกิลที่สองก็ สองล้านวิวพุ่นล่ะ ช่วยกันสนับสนุนเด้อพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อแม่ สุผู้สุคนล่ะครับ สนับสนุน น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้ออื่นเก้าโมงเช้าครับพี่น้อง แต่ จับลูกบอลเนี่ย ผิดสูตรอยู่ครับ <laughs> คือว่านะครับเนาะพ่อหมอเพิ่น เพิ่นบอกวิธีการจับ เบิ่นก็ลุ้นซิงเกิลน้องแหละครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ โอ้ยคนหลายครับ รถติด สี่กิโลห้ากิโลละ มื้ออื่นเก้าโมงก็กดไลค์กดแชร์น้องเด้อครับ ซิงเกิลใหม่ น้อง เฮงๆปังๆสุคนล่ะครับ หกสองห้า